นี่ก็ร้อนเหมือนกันนะขอใช้ด้วยได้ปะล่ะ แกก็มายืนตรงเดียวกับฉันสิแอมจะได้เป่าลมมาทางฉันที่เดียว ก็จะยืนตรงนี้อ่ะมีอะไรมา แต่ฉันเปิดก่อนปะคิดจะใช้คนเดียวได้ไงไม่เอามาของฉันแต่ฉันเปิดก่อนปะไม่ต้องทะเลาะกันจ้ะลูกสาวเพราะเจ้าตัวเนี้ยเลิศกว่าที่ว่าแกคิดซะอีก
แบ่งเขาเลยเอามานี่นะ
ไม่เชื่อก็รอดูเลย
และแอร์ที่เลิศก็คือเจ้า แอร์ Haier round flow cassette Inverter R สามสิบสอง มันเลิศซะจนอยากบอกต่อทุกคนได้รู้กันเลยทีเดียว ที่มาพร้อมกับระบบ four-way Independent Air Flow สวิงใบพัดแต่ละด้านปรับได้อิสระ และแบบ สามร้อยหกสิบ องศา จะให้ลมไปทางไหนก็ได้หมดไม่ต้องทะเลาะกันอีกต่อไป มาพร้อมหน้าจอ แอล อี ดี ซ่อนอยู่ในพาแนลแบบเรียบเนียน นอกจากนั้นวัสดุก็ทำจาก ABS ไม่เหลืองไม่กรอบใช้นานแค่ไหนก็ยังดูใหม่ แถมยังมีฟังก์ชัน Self-Cleaning ทำความสะอาดตัวเองอัตโนมัติอีกต่างหาก ถ้าจะเลิศเบอร์นี้บอกเลยว่าติดเจ้าตัวนี้คือจบจริง น้องมีขนาด บี ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย บี ที ยู ถึง หกหมื่นเจ็ดร้อย บี ที ยู
เลิกทะเลาะกันแล้วกดสั่งซื้อก้านเหลืองตรงนี้ได้เลยหรือหาซื้อที่ Modern Air ทุกสาขาส่งฟรีและติดตั้งฟรีทั่วประเทศไทย กดได้เลยนะ